Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วครับ คืนนี้เราอยู่ที่บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้นะบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีกัน สาม คู่นะครับ มีลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็เชฟฟิลด์นะครับ แต่เฮียจะคัดมาให้เน้นๆแค่คู่เดียวนะครับ วันนี้เฮียจะคัดมาให้เน้นๆแค่คู่เดียวนะครับ คู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับใครที่อยากเล่นเว็บมั่นคงปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีการเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นก็เล่นกันได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวเฮียจะให้ดูกลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะครับ นี่เลยครับ เคลื่อนไหวนะครับ กลุ่มมีความเคลื่อนไหวทั้งวันทั้งคืนนะ เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแข่งนะ ถ้ามีบอลแข่งนะครับ เฮียจะแจกบินทั้งวันทั้งคืนนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดทั้งวันทั้งคืนก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาเลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ แค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่อ่าเราเฮียอัพคลิปนะ มันก็จะไปเด้งในมือถือนะครับ เราก็จะได้เข้ามาดูว่าคืนนี้ควรจะเล่นฝั่งไหนนะครับ คืนนี้ควรจะเล่นฝั่งไหนนะ ก็เป็นแนวทางให้การตัดสินใจของนักลงทุนทั้งหลายนะครับ มาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มกันเลย คืนนี้นะครับบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเชฟฟิลด์กับนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลนะครับ อันดับที่ สิบสี่ ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านนะครับ เจอบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ อันดับที่ เจ็ด ของตารางนะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ เวลาสองทุ่ม เดี๋ยวเราไปดูสถิติคู่นี้กันเลยนะ มาครับ เรามาดูตารางคะแนนตารางคะแนนกันก่อนนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ชนะ สิบเอ็ด แล้วก็เสมอ สิบเอ็ด แล้วก็แพ้ไป เจ็ด เกมนะครับ มีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนนนะครับ คืนนี้ถ้าเชฟฟิลด์บุกไปเก็บ สาม แต้มได้นะครับ ถ้าเชฟฟิลด์บุกไปเก็บ สาม แต้มได้ ก็จะกลายเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ จะเบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่แข่งมากกว่า หนึ่งนัด ลงมาอยู่อันดับที่ หก นะครับ แล้วก็เชฟฟิลด์จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า แทนนะครับ มันมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเชฟฟิลด์ก็ต้องการไปถ้วยยูโรปาลีกเหมือนกันนะ ต้องการโควต้าไปถ้วยยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับ เจ้าบ้านนี่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า เกมเท่ากันนะครับ ชนะ เก้า เสมอ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบสอง เกมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบห้า มี สามสิบห้า คะแนนนะ สามสิบห้า คะแนนคืนนี้ถ้านิวคาสเซิลชนะนะครับ จะกลายเป็น สามสิบแปด คะแนนนะ จะเบียดเอเวอร์ตันลงมานะครับ จะเบียดเอเวอร์ตันลงมาชั่วคราวนะครับ ต้องดูกันก่อนว่าคืนนี้เอเวอร์ตันจะชนะลิเวอร์พูลได้ไหมนะ จะเบียดลงมานะครับจะขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางแทนนะก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับต้องลุ้นกันต่อนะครับ เรามาดูสถิติในบ้านกันก่อนนะครับสถิติในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลแข่งในบ้านไปสิบสี่เกมนะครับชนะห้าเสมอหกแล้วก็แพ้สาม ถ้าดูจากตรงนี้นะครับนิวคาสเซิลไม่ค่อยแพ้ในบ้านนะครับเก็บแต้มในบ้านไปถึงยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับต่างจากเชฟฟิลด์นะครับเก็บแต้มในบ้านไปถึงยี่สิบเอ็ดแต้มถือว่าเหนียวอยู่นะครับถ้าหากว่าคิดการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับ ต่อไปมาดูการไปเยือนนะครับเชฟฟิลด์ผู้มาเยือนคืนนี้นะครับ ออกไปเยือนสิบสี่เกมนะครับชนะสี่เสมอแปดแล้วก็แพ้ไปสอง ถึงจะชนะน้อยนะครับเชฟฟิลด์การออกไปเยือนแต่ก็แพ้น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นอยู่ฝั่งเสมอนะส่วนมากจะอยู่ฝั่งเสมอเก็บแต้มจากการไปเยือนได้แค่ยี่สิบแต้มนะครับ เก็บแต้มจากการไปเยือนได้แค่ยี่สิบแต้มถือว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับทีมอื่นแต่ถ้าดูจากเจ็ดอันดับแรกก็เชฟฟิลด์ก็ยังดูดีกว่านะครับยังดูดีกว่า ต่อไปเราไปดูสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับที่เจอกันนะห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะก็ต้องบอกว่า เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่เหมือนบอลแพ้ทางนะคู่นี้แต่เป็นเพราะว่าเชฟฟิลด์เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าชนะห้านัดล่าสุดนะครับ นิวคาสเซิลชนะไปถึงสี่นะครับไม่แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสักเกมเดียวเลยนะแล้วก็เสมอไปหนึ่ง ชนะสี่นะครับนิวคาสเซิลชนะไปถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกนี้มีประตูตลอดนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งประตูต้องมีนะครับ ครึ่งแรกคืนนี้นะสูงใครที่เล่นสูงแรกนี้รอกดนะต้องรอต้องไปดูราคาก่อนนะแต่ว่าครึ่งแรกเฮียฟันตรงว่าคืนนี้ครึ่งแรกหนึ่งลูกต้องมีนะครับ ต่อไปนะครับสถิติห้านัดล่าสุดของนิวคาสเซิลนะครับห้านัดล่าสุดของนิวคาสเซิลนะ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะมาสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลห้านัดล่าสุดนะครับชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอมาหนึ่งนะครับ ฟอร์มอบไม่โอเคเท่าไหร่นะแต่ว่านิวคาสเซิลก็เหนียวในบ้านนะครับเก่งในบ้านตัวเองนะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับไม่ค่อยยิงนะครับ ไม่ค่อยยิงนะนิวคาสเซิลครึ่งแรกไม่ค่อยมีสกอร์เท่าไหร่นะก็มาดูสูงแรกกันครับคืนนี้ต้องมาดูกันว่าสูงแรกจะเป็นยังไงนะ น่าจะมีหนึ่งลูกหรือเปล่านะครับ ครึ่งแรกถ้าไม่ยิงก็ไม่ยิงนะแต่ถ้ายิงก็ติดสองประตูไปเลยนะ สถิติของเชฟฟิลด์นะครับห้านัดล่าสุดของเชฟฟิลด์นี่ถือว่า แย่กว่านิวคาสเซิลนะครับชนะสองแพ้สามนะครับชนะสองเสมอสามนะครับไม่แพ้ใครนะ ห้านัดล่าสุดของเชฟฟิลด์ชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าชอบชอบยิงครึ่งแรกนะครับ เชฟฟิลด์นี่ชอบยิงครึ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งแรกคืนนี้น่าจะมี หนึ่งประตูนะครับแต่ว่าต้องไปดูราคาก่อนนะว่าตลาดนะครับเปิดราคามาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูราคานะครับ ไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ คืนนี้เปิดมาที่บอลปอปอนะครับเชฟฟิลด์ปอปอต่อปอปอนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าน้ำแดงเลยนะน้ำแดงนี่อันตรายนะครับไม่น่าจะเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยแรงจูงใจนะครับของเชฟฟิลด์นี่ที่เหนือกว่านิวคาสเซิลนะครับ ดูราคาน้ำนะครับต่อมาปอปอ บอลมีปอปอมีขาวๆนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็มีภาษีดีกว่านะแต่ก็เอียก็ฟันธงไปดังทางด้านของเชฟฟิลด์นะครับเชฟฟิลด์นะครับด้วยแรงจูงใจแล้วก็ด้วยสถิติต่างๆของเชฟฟิลด์นะครับ คืนนี้นะครับขออยู่ฝั่งเชฟฟิลด์ที่ปอปอนะครับหนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกรับทรัพย์เลยนะครับหนึ่งลูกรับทรัพย์ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมราคาเปิดมาที่สองลูกนะสองลูกน้ำเก้าแปดนี่ถือว่าเสี่ยงนะครับแต่ก็น่าลุ้นนะเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมนะครับเฮียขออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับน้ำอาจจะน้อยนะครับแต่เดี๋ยวพอบอลเริ่มแข่งน้ำมันจะเปลี่ยนนะ น้ำอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองหรือสองนะครับ น้ำอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองหรือสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นสูงสูงเต็มเกมนะครับถ้าไม่เกินสองลูกกดไปเลยนะครับสองลูกมีสิทธิ์ยกนะครับมีสิทธิ์ยกไม่เสียเงินนะครับไม่เสียเงินแน่นะคู่นี้นะสูงเต็มเกมนะ ไม่เสียเงินแน่ๆแต่ก็รอลุ้นว่าจะได้กินเต็มหรือว่ากินครึ่งกันนะ ส่วนที่เด็ดครึ่งแรกนะครึ่งแรก อ่าด้วยความคมของเชฟฟิลด์นะที่บอลมันขาวๆครึ่งแรกนะ ด้วยความคมของเชฟฟิลด์นะครับเฮียขออยู่ฝั่งเชฟฟิลด์ก็แล้วกันนะครึ่งแรกที่ขาวๆนะลูกเดียวก็รับตังค์กันเลยนะครับครึ่งแรกนะ น้ำเจ็ดเจ็ดอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะรับเงินมีเยอะนะครับได้น้อยดีกว่าเสียเต็มนะครับได้น้อยดีกว่าเสียเต็มนะ สูงแรกนะครับสูงแรกก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งลูกนะ สูงแรกเล่นได้ทุกราคานะครับแต่ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับถ้าอ่าหนึ่งลูกนะครับมีสิทธิ์ยกนะแต่ก็มีสิทธิ์ยกนะครับ ถ้าลูกครึ่งนี่ไม่ไหวนะครับลูกครึ่งไม่ไหวนะครับแต่ถ้าหนึ่งลูกยังได้นะครับยังมีสิทธิ์ยกนะเพราะฉะนั้นสูงแรกนะครับถ้าไม่เกินหนึ่งลูกกดได้หมดนะครับสูงแรกถ้าไม่เกินหนึ่งลูกกดได้หมดนะครับ ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับกดลิงก์ด้านล่างมาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับแค่เติมทุนเข้ามาเล่นก็เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียได้เลยนะรับรองว่าเราแจกทีเด็ดบอลกันทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะถ้ามีบอลแข่งเราจะแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะ แต่บอลที่เฮียจะแจกก็ต้องเฮียต้องคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะ เฮียไม่ได้แจกทีเด็ดมั่วๆนะครับ ไม่ใช่คู่ไหนแข่งเฮียก็แจกนะเฮียต้องดูแล้วว่าต้องมีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับถึงจะแจกให้ในกลุ่มนะก็ ใครที่สนใจเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับน่าเชื่อถือนะไม่โกงไม่เกรียนกดลิงก์ด้านล่างมาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีนะครับแค่เติมทุนเข้ามาเล่นก็เล่นได้เลยนะพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะครับ เดี๋ยวเฮียให้ดูกลุ่มอีกรอบนะครับนี่ครับกลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะ กดเข้ามาได้เลยนะครับกดเข้ามาได้เลย นี่ครับมีความเคลื่อนไหวกันทั้งวันนะมีสาวๆสวยๆนะครับเข้ามาเล่นบาคาร่าก็มีนะครับเข้ามาเล่นสล็อตก็มีนะใครอยากเข้านะครับก็ สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับคืนนี้ คู่ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเฮียก็ให้กันไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะใครอยากรู้นะทีเด็ดคู่ไหนก็กดสมัครนั้นนะ วันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ